สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกันอีกแล้วเช่นเคยนะคะ กับเกม Sky Children of the Light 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 <laughs> จะ Echo ทำไมไม่เข้าใจสำหรับในคลิปนี้นะคะ ก็เป็นคลิป Quest สุดท้ายนะคะของ Season of Flight กันแล้วนะคะ ก่อนที่เราจะโบกมือลาซีซั่นนี้กันไปดูกันนะคะว่า Quest ที่ ห้า นี้เขาจะให้เราทำอะไรกันบ้างนะคะ อย่างแรกเลยก็ต้องไปกดรับ Quest กับไกด์สุดเท่ของเรากันก่อน Let's go สวัสดีฮะ วันนี้มีอะไรให้ทำกันบ้าง มาดูกันเนื้อเรื่องของ quest นี้ อ๋อ ดูเหมือนว่าเจ้านกน้อยจะต้องได้รับการช่วยเหลือ และนั่นคือใคร นั่นคือ daddy เหรอ หรือว่า mommy ของน้องๆ ไม่รู้อ่ะ เขามาทำอะไรที่นี่ แมนท่ายักษ์ เดี๋ยวเรามานั่งกันก่อนนะคะ เพื่อที่จะเข้าสู่ quest หลักนั่นเอง นั่งอย่างเท่อะดูดิ <laughs> ท่านั่งคือแบบบอยแบนด์มาก อ๋อ มีเพื่อนๆมาช่วยกันเยอะเลยนะ โอเค ทำการปลดปล่อยเหล่านกน้อยจาก Darkness ชื่ออย่างเท่อะ Darkness แต่ที่จริงแล้วก็คือน้องเห็ดดำนะ เห็ดหูหนู น้องเห็ดเรืองแสง เอ้ย เห็ดดำ ก็เผาเห็ดตรงนี้ให้หมดเลย เพื่อที่จะทำการปลดปล่อยน้องๆนั่นเอง โอเค หมดหรือยังเอ่ย อุ๊ย โอเค น้องตัวแรกนะคะ ก็ถูกปลดปล่อยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มัมมี่ มัมมี่มาช่วยแล้วจ้า โอ้โห พุ่งเข้าไปชนเลยเหรอ ทำไมเป็น ทำไมแบบว่าเก่งขนาดนั้นน่ะ ชนหินแล้วคือแบบ โห หินแบบสลายไปกับตาเลย โอเค เรามาจุดที่สองกันค่ะ ก็คือเหมือนเราจะต้องช่วยเหลือลูกๆของเขาหรือเปล่านะ เขาก็เลยแบบว่าช่วยเหลือพวกเราเป็นการตอบแทนนะคะ เราก็เผาเห็ดให้หมดเลย ตรงจุดนี้ด้วย โอเค ฉันจะช่วยเหลือพวกเธอเอง โอเค ตัวที่สองนะคะ ก็ถูกปลดปล่อยแล้ว มัมมี่ มัมมี่ มัมมี่ช่วยด้วย หินแตกเลย เธอแข็งแกร่งมาก โอ้ ขึ้นไปขี่ได้ด้วย โอเค แล้วก็จุดสุดท้ายนะคะ ตัวนั้นนั่นเองไป เดี๋ยวเราไปช่วยกัน ตัวสุดท้ายอยู่ตรงนี้ พอมีเพื่อนมาช่วยก็ทำให้ quest เสร็จได้อย่างรวดเร็วนะคะ ช่วยกันพวกเราเร็วๆ <laughs> อ่า แล้วก็ตัวสุดท้ายนะคะ ก็ถูกปลดปล่อยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว น่ารักอะ่ะ คือแล้วคือบินกลับไปหาแม่นะคะ โอเค mission สำเร็จเป็นที่เรียบร้อย เย้ชโย พวกเรากลับมาแล้ว ว้าว และแล้วประตูมิติของดินแดนแห่งนี้ก็ได้ถูกกลับมาเปิดใช้งานได้อีกครั้งหนึ่ง ด้วยการช่วยเหลือของเหล่าเด็กสกายนั่นเอง เย้ สมกับเป็น Season of Flight นะคะ มีแต่นกแล้วก็แมนท่า เรือก็ยังจะบินได้อีกนะ เอ้ย เป็นเรือที่บินมาจาก map ซีซั่นอื่นด้วยอะ รวมถึงสปิริตด้วยนะคะ มาร่วมฉลองกัน โห น่ารักสุดๆไปเลย ว้าว บินวนด้วย บินวนสามรอบ เอ้ย ไม่ใช่ <laughs> ซารังเฮโย เนี่ยและนี่คือเรื่องราวของบอยแบนด์ของ Season of Flight นั่นเอง จบอย่างสวยงามนะคะสำหรับซีซั่นนี้ โอเคค่ะ ทุกคนก็อย่าลืมไปทำ quest สุดท้ายกันด้วยนะคะ ชอบหรือไม่ชอบอะไรใน Season of Flight ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ด้วยนะสำหรับในเอ่อ quest ในวันนี้นะคะ ก็มีแต่เพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่ในซีซั่นหน้านะคะ จะเป็นเรื่องราวของอะไรกันนั้นก็อย่าลืมมาติดตามกันด้วยนะคะสำหรับในคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย